ใหญ่ช่างใหญ่วันนี้จะมาโชว์ ปอกทุเรียน ปอกทุเรียนให้ช่างอูกินหน่อย นะครับก็ อันดับแรกก็มีการอะไรโอ้ยเจ็บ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  เคาะเคาะเคาะเนี่ยมันเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสุกไม่สุกแต่ว่าเขาปอกไว้แล้ว
ดูดิ
เขาบอกว่าเนื้อมัน
อุ้ยพอดีแล้วกำลังกินเลยได้ได้
ได้ไหม ให้กดหลายมือแล้วเนี่ย กดหลาย
ไม่ก็ลูกนี้เราเอาแล้วไงเราก็จิ้มได้
ก็ นะครับ
บอกเลย
โอ้เลยมาดูใกล้ๆเนี่ย
เอา
มันจะยากอะไร
สามเจ็ดแปด
<laughs>
เอาไป
โอ้เลยโอ้เลยโอ้เลย
เดี๋ยวเดียวอีกลูกหนึ่ง ไปพี่บอกเลยพี่เดี๋ยวหนูสอน
ก็ โอ้หน่อย ไม่เคยบอกทุเรียนหรอก
โอ้ยเก่งว่ะ
ลองดูเฉย ได้ไหม
เฮ้ยโดนเนื้อนะ
เนื้อแล้ว
ไหม ไม่ตัดทางนี้ก่อนนะ
มันจะเละหรือเปล่าไม่รู้นะ
เละดิ
โอ้ ยวง แล้วก็ดูยวงนี้
จะได้กินไหมพี่น้องวันนี้
เราดูยวงนี้ก่อน
อืม จะได้กินไหมพี่น้อง
เฮ้ย แล้วก็ผ่านี้ปึ๊บ ผ่านี้ปึ๊บนะ แล้วก็ ผ่าตาม ตามไอ้นี่มัน
มันมีแนวมันใช่ไหม
ก็นี่ไงแนวมันอยู่นี่
<laughs> ไม่ใช่แนวเนื้อใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ได้ผ่าแนวเนื้อ
ผ่าแนวร่องร่องที่มันไม่ใช่เนื้อมันจะได้ไม่โดนเนื้อ
ใช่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  ใช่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 
ใช่ไหม เขาบอกมันต้องตัดตูดด้วยนะช่างใหญ่
เอาตูดยังไง ไม่ทันแล้ว นี่ เอามาหมดเลย
อืมมาแล้วหนึ่งยวง มาแล้วหนึ่งเม็ดพี่น้อง
กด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 พี่น้อง
<laughs> มาแล้วหนึ่งเม็ด
จิ้มเลยจิ้มเลย กินด่วนๆกินด่วนๆ ลองดู
อืมอร่อย
ลองไหม
แม่ค้าทุเรียนจากไหนอะคะ
ระยองค่ะ
อืมระยอง
เอาช่างโอ้เลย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 
อุ้ยเอาเอากระดาษห่อกระดาษห่อ เมื่อกี้ไม่ทัน
เอา
อืม อร่อย
อร่อยเหรอ
อืม
อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ห่อเลย
มันก็ใส่จม เอาใส่เข้าไปข้างใน
นี่ไงนี่ไง
หืม
นะ
ขนาดเราไม่ชอบกินทุเรียนนะเรายังว่ามันอร่อยเลย เราจะเละไหมลูกนี้
ก็ครั้งแรก
ครั้งแรกเหรอ
อ่า เละอาจจะเละนะ มันสงสัยนะเดี๋ยวลูกนี้เดี๋ยวจะต้องต้องปอกอีกลูกหนึ่งนะ มันสงสัย
อืม ดูดิมันโดนเนื้อไหม ถ้าไม่โดนก็ชั่วไปเลย อ่า อ่า มาแล้ว นี่เห็นไหม เละไปนิดนึง ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะกินเลย
อะไรนะ
เดี๋ยว
อากูจะกินเลย
<laughs> เดี๋ยวเราจะกินเลย
โอ้โห
โอ้ยมันเยอะอะ เอาเอากระดาษมาลองให้หน่อยเลย กระดาษมาลองให้หน่อย เออ เอาเอาเอาหน่วยใหญ่ไว้ เออ เอาหน่วยนี้ก็พอ มันกินไม่ไหว
เรื่องเลยเลย ถูกยัง
ต้องให้พี่เขาเคาะเคาะไม่เป็น
ต้องเข้าไปเถอะ
ดูดิ ตอนนี้อูอยู่ที่ไหนวะตัดตัดตัด
เอากล้องสองเลยกล้องสองเลย
ตัดใหม่ใช่ไหม
กล้องสองหน่อย
ยืนกินทุเรียน
กล้องสองกล้องสอง
อยู่ที่ถนนตัดใหม่นะถนนเทพรักษ์ เนี่ย ช่างใหญ่ปอกทุเรียนให้กิน
กินแล้วครับพี่น้อง
เก่งมากเลยอะ
ดูดูดู
สุดธรรมชาติ มันไม่ได้
เก่งมากเลยเราเป็นลูกแม่ค้าเรายังปอกไม่ได้เลย
ทุเรียนไม่ได้ใส่น้ำยา
ดูดิ สุดอะ
ถ้าทุเรียนหมดน้ำยาที่
ภูแรกก็เหมือนจะแบบมีเละๆนะแต่พอสองสามสี่นี่คือไม่เละแล้วนะ สวยงามดูดิ
อีกลูกไหมอีกลูกไหม พี่เอาลูกใหญ่ๆให้หน่อย เอาเอาประมาณประมาณนี้ประมาณนี้นะ
เดี๋ยวดีเดี๋ยวพี่ก็ทำ
หรือจะเอาแข็งกว่านี้
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้ เอาเอาไหวไหมไหวไหม
ไม่ไหวแล้ว <laughs> ส่ง เป็นคนไม่กินทุเรียนนะก็อยากชิมชิมเฉยๆ
เดี๋ยว เดี๋ยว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  นะ
เนี่ยเนี่ยลูกเนี้ยใหญ่เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกเนี้ยใหญ่เนี่ยเนี่ย
ไหนลูกนี้ใหญ่เหรอ
อืมเนี่ย
นี่นะ
แต่แต่เลือกไม่เป็นเนี่ยข้างหน้านี่ก็ใหญ่เนี่ย
โอ้ นี่เหรอ
ไม่รู้เขาเลือกยังไง
น้องพี่เขาเคาะอยู่
อืม
โอ้ กิโลกิโล พี่น้องอยากดู
สามโลกว่าสามโลนิดๆอืมประมาณนั้นแหละ
สามโล สามโลสามขีด สี่ สามสี่ร้อยกว่าบาท
จะพาไปดูข้างหน้า
เอาเอาเดี๋ยวให้พี่เขามืออาชีพเขา
ให้พี่เขาเคาะดีกว่า
ให้ให้มืออาชีพเขาเคาะนะเพราะว่าช่างใหญ่เคาะไม่เป็น เดี๋ยวลองชิมดู
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันจะมีแบบที่แตกๆอันนี้คือมันไม่รู้มันสุกมากหรือเปล่าทำไมมันถึงแตกเนาะ ไหนดูดิ เห็นไหม ดูดิ
นี่เอาเนี่ยเหรอ
ทุเรียนกองอย่างใหญ่
แต่ตอนนี้นิดนึงเอาลูกนี้ค่ะสามโลหนึ่ง
อันนั้นเป็นยังไงพี่กำลังกินปะ
มันจะนิ่มมันจะเนื้อเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวนี้จะเคาะให้ดูนะ
อ๋อเนื้อเดียวกัน เออเอาเอาแข็งกว่านั้นนิดนึงก็ดีนะ
โอเค
ลองไงพี่ ถามก่อนฟังยังไงว่ามันสุกมันนิ่มแข็ง บอกพี่น้องหน่อย
อันนั้นตึ๊บๆอันนี้มันจะหลวมนะ
ไหนมันดังยังไง
อันนี้มันจะหลวมมันจะสุกอ่ะ มันจะหลวม
อ๋อมันจะขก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 
โคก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 
อืมมันจะสุกไป
อ่ามันจะสุกไป
สุกเลยอร่อย
อืมอร่อยจริง
เดี๋ยวให้มืออาชีพเขาปอกนะช่างใหญ่ เพราะท่านจะเละ ให้มืออาชีพเขาทำ
<laughs>
เดี๋ยวมาดูมาดู
สวย
ว่าเนื้อ นี่มืออาชีพเขาปอกเห็นไหมเชื้อสวยเลยเอาปอกเลยครับพี่ลุยเลย
เออนั่นแหละ
ลุยเลยลุยเลย
สามโลหนึ่งอันนี้จำไว้ให้หนูนะเนี่ย
อะไรนะ
กินไปสองเม็ดแล้วเนี่ย
อันนี้เท่าไหร่เหรอ
จำไม่ได้
ราคา
จดไว้หน่อยนะ
เมื่อกี้สามเท่าไหร่วะ
สองโลสองโล
สอง สองโลเท่าไหร่ลองโลสาม สองโลสามหรือสองโลสี่
ประมาณนี้
คิดไปเหอะไม่รู้
<laughs> ลืมเหมือนกัน
สองสามก็พอเอาสองลูกนั่นน่ะ
ด้วยด้วยด้วย
เออเออ
เออบอกเองอีกต่างหาก
<laughs>
<laughs> หัวเราะ
สองสี่เดี๋ยวนะเนี่ยนะสองสี่บวกอะไรเนี่ย
บวกสามเท่าไหร่
สามจุด สามจุดหนึ่ง
เออสามจุดหนึ่ง
คูณหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบโอเคจัดไปเลย
จับไปเลยค่ะ
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบไป อร่อยนะเป็นทุเรียนของระยอง
ระยองมาเลยจ้ามาเลย
นะคะลูกมันไม่ได้ใหญ่มากนะกำลังกิน
ปลูกปลูกที่ระยองเหรอพี่
ระยองเลยค่ะ
อ๋อเหรอจะบอกว่าเจ้าของสวนมาเอง
ไม่ค่ะ <laughs> เวลามา
มันมันหอมแบบนวลๆนะเนาะ มันไม่ได้หวานไม่ได้หวานมากอะ
พี่กลับเท่าไหร่พี่แล้วเขาได้ได้เข้ามา
อยู่ถนนเทพรักษ์ตัดใหม่นะ จะมุ่งหน้าที่ บิ๊กซีสะพานใหม่
อ่าแล้วก็วิ่งตรงเข้ามาเลย
ก็แวะไปรับกันได้
อยู่เจ้าไหนบอกเขาหน่อยดิฟัง
ชื่อไหนเรามันชื่ออะไรอ่ะ
อยู่
อยู่เนี่ยสะพานแรกที่จะไปวิกซีสะพานใหม่
อันนี้สะพานลอยที่เท่าไหร่ถ้ามานับจากบิ๊กซี
สะพานลอยแรกสะพานลอยแรก
อ่าสะพานลอยแรกถ้าถ้าเพื่อนๆมาจากบิ๊กซีนะจะเห็นสะพานลอยแรกนะแล้วเพื่อนๆก็กลับรถมาเขาจะอยู่ติดสะพานเลย
สะพานลอยที่สี่ถ้ามาจากไอ้สะพานใหม่
อ่าถ้ามาจากสะพานใหม่ อ่า
เต็มแล้ว
เนี่ยมืออาชีพ ดูดิโบ๊ะ
ต่อสวย
อ่าเนื้อโบ๊ะโบ๊ะเลย นั่น นั่นเห็นไหม ติดนิดติดหน่อยก็ไม่เป็นไรเพื่อนๆเดี๋ยวมันก็ลงท้องเราอยู่ดี
จ้าหนึ่งร้อย
ดูดิ
เอาใส่ใส่
ปอกไปกินไปลูกหนึ่งเหลือแค่เนี้ย <laughs> โอ้ยพระเจ้า
สามโลค่ะพี่ช่างดูใหม่ก็ได้นะแม่
อ่าเอามาดูแม่ค้าปอกเมื่อกี้ดูช่างใหญ่ปอกไปแล้วดูแม่ค้าปอก เห็นไหมฝานข้างในฟาบฟาบ
มืออาชีพคนละเรื่องแล้ว
ฟาบ ฟาบเออมันต้องออกมาแบบนี้ก่อน นั่น ไหม ถ้าคนปอกเป็นมันจะง่ายใช่ไหมแม่ค้า เห็นไหมกรีดตรงกลางโป๊ะเรียบร้อย เห็นไหม
ขอบคุณนะคะคุณพี่
เบิ่มเบิ่มเลย เม็ดเบิ่มเบิ่มเลย
เดี๋ยวนี่นี่อีกเคียวนึงก็พอแล้วพี่จบแล้วเดี๋ยวหนูหาพร้อมกันเลยนะพี่เสื้อลายแล้วปอกพร้อมกันเลย
นะคะบอกไว confirm รอไม่นาน เพราะเมื่อกี้อู้มาก็มีก่อนหน้าอู้อยู่สองคิวนะ
ไม่เกินห้านาทีพี่
มีก่อนหน้าอู้สองคิว แม่ค้าก็ปอกฟุบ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 แป๊บเดียว เนี่ย มืออาชีพบอกแป๊บเดียว ก็เพื่อนๆมาอุดหนุนได้เลย นั่น ได้แล้ว
สวยจ้ะ
ทีละภูสองภู
โน้โน้โน้ โน้โน้โน้
เดี๋ยวหนูหนูเลือกให้พร้อมกัน
<laughs> เอาหยับมาพี่ก็จะบอก
แล้วก็ปอกต่อกันเลย
โอเคเอาเสร็จแล้วแม่ค้าปอกให้เสร็จแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันใหม่ <laughs>